สวัสดีครับถึงแล้วนะครับ วันนี้กับผมบาสเนมนะครับวันนี้ผมจะพาเล่นเกม โอ วี อี เกมสี่คนแบบสายชาติเลยนะครับ แต่เพิ่งครับรอเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนเพิ่งครับผมสต็อปจอกันมาให้ดูนะครับ
ผมก็มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ เราก็ไปเลือกดูกันเลยนะครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งครับ
ผมผมกับ
ผม
บิ๊ก
ผมกับ
บิ๊กแซนกับอยู่อยู่กับเสือนะครับ เพื่อนผม เพื่อนผมหลายพันปีมาละ
เอาตัวอะไรก็ได้นะครับ
นะครับ ตัวผมขนมปังขิดนะครับบิ๊กแซน
คุณจะเชียร์ใช่ไหมครับ คุณจะเชียร์ทีม
ซื้อบอกมา
คุณจะ เอ้า มาร์ค มาร์คยู มาร์คนิว อยู่กับบอสผมนะครับ
ผมตัวผี
ผมเป็นตัวผีนะครับ เราก็จะเริ่มเลย
เพื่อนผมเป็นตัวธนู
เพื่อนผมเป็นตัวคนูนะครับนะครับยินตัวเลขอย่างนี้ครับ
เอ๊ะขามึงบอก
ใกล้ๆผีนะครับ
แต่บิ๊กแต่บิ๊กแซนอยู่กับเสือเพื่อนผมนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ยกำลังเลือดตัวอยู่เนี่ยว้าว้าไปอัพมา
ก็ทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเพื่อน
ก็ทีม ก็ทีมบอสเนมจะปะทะทีม
บิ๊กแซนครับ
อะไร ก็ทีมบอสเนมจะปะทะทีมบิ๊กแซนนะครับก็เลยกันเลยครับ
ครับผม เนี่ย
มาดูกันเลย
เดี๋ยวผมจะตัว อ้าว
ไปนะครับ ครับคุณเชียร์ทีมนะครับ
เรามี ผมเป็น
ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ผมเป็นตัวยักษ์นะ
ชอบทีมใครก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดฝากไลค์ด้วยนะครับกดติดตามที่ไม่พลาดจะไม่พลาดพลาดคลิปอื่นๆที่ผมลงนะครับ
บิ๊กแซนก็
ใครอยากเล่นใครอยากเล่นใครอยากเล่นนะครับ คุณคุณก็พิมพ์มาแล้วก็พิมพ์ คอมเมนต์ทีมเนมด้วยนะครับคอมเมนต์ ผมไปไม่ เอา บอสนี่ตายแล้วนะครับ
ถ้าเชียร์ถ้าเชียร์ทีมบิ๊กแซนทีมที่สอง ทีมทีมแดงนะครับชนะแล้ว
ทีมมึงอย่าเพิ่งนะครับมันอย่าเพิ่งนะครับมันโฆษณาครับมันโฆษณาครับ
โอ้
เดี๋ยวผมปิดเน็ตก่อนครับ เอามาแล้วครับก็ปิดเน็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มใหม่เลยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะคร
วันนี้ผมชนะนะครับได้หนึ่งแสนหนึ่งครับหนึ่งแสน
ับไปกันเลยครับ
ผมจะสอนเล่นตัว
เอาอันนี้เลยนะครับ
วันนี้นี่ครับตัวโหดผมถนัดด้วยตัวตัวปืนฉีดน้ำแข็งเนี่ยครับ
ผมก็ขี้เกียจพูด
ผมจะสอน
ผมก็ขี้เกียจพูดแล้วนะครับผมให้เพื่อนผมพูดแทนนะครับ
ตัวนินจา
ผมก็ตัวปืนฉีดน้ำนะครับ
กดสีเขียวมันจะฟันกลับ
บอส บอสบอสบอสนี่ ตัวทหารนะครับทหาร
เคยเห็นหน้าผมไหมครับ อัพกลับเลย A
นี่เดี๋ยวผมจะฟันกลับให้ดูนะฮะ
O แล้วเขาก็ D T V แล้วนะครับ
เห็นไหมครับฟันกลับได้ครับ เห็นไหมเลือดเขาเหลือนิดแค่แค่แค่ขีดเดียวเองครับ แค่นั้น เอออันนี้ไอ้มาร์คยิงใส่เลือดเก็บของ
มาร์คนิว
จริงผมผม เดียวแตก
ผมก็ตายแล้วนะครับ ผมว่า
เย้
ทีมที่หนึ่งนี้ จะแพ้นะครับบอสเมนทีมจะแพ้นะครับ
ทีมที่สองบิ๊กแซนใกล้จะชนะแล้วนะครับ
นี่ที่ของ
ผมจะสอนเล่นตัว
จะเอาตัวล่องหนเลยนะครับ
ตัวตำรวจนะครับ
ผมผม
ผมเวลาในสิบ เก้าเอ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 าดีมีเวลานะครับแปด
ไปแล้วครับ
เจ็ด หก
ไปก่อนเวลานะครับ
ผมก็ ผมก็ตัว หุ่นยนต์นะครับเนี่ยอยู่หัวตำรวจเนี่ย
ผม อันตีผมจะเพิ่มลูกน้องนะครับ
เริ่มกันเลยครับ
บิ๊ก ผมผมจะเล็งไอ้ บอสนะครับ ผมรู้ว่ามัน
เขารู้เลยครับมันลองหน
ผมกลายเป็น
ผมก็อันนี้นะครับ
ผมกลายเป็น ใน ใน ตอนนั้นได้นะครับสมัยก่อน
เขาไม่รู้เขาว่าอยู่ไหน
นี่ไง
เรา
ผม
ระเบิดตุ้มเลยครับ
นี่นะครับลูกน้องผมอ้าว
เอา ทางใช้ไม่ได้
ตายในทันทีเลยนะครับ มันโดนแช่แข็ง
อ้าวตายยิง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 
จอก บักบอส นี่นะ
คนเขาจะครับว่าเพื่อนผมเป็นคนอีสานครับ
ก็อีสานหมดนั่นแหละครับ ไม่มีใครไทยหรอกครับ ผมก็ใกล้จะไม่ไม่ทันละ ตายละ
นี่แล้วเพื่อนมีปักเพื่อน เติมไปสอบพี่เจ
ทีมสองใกล้จะตายแล้วนะครับ
ทีมที่สองก็จะอ้า
เอา
ก็ตายแล้วนะครับ
ไอตัวน้ำแข็งมันโกงตอนมันเข้า ป้องกันอย่างนี้นะครับมันจะเข้าไปเพิ่มเลือด
เพิ่มเลือด
เลือดด้วย เนี่ยเห็นไหมครับ นัดเดียวแองเลย
ทีมหนึ่งชนะแล้วครับ
ได้แค่หนึ่งคะแนนเอง แต่ทีมชนะสามคะแนน
ทีมสอง ได้สองคะแนน
อ้าว
ครับไปฮะ
เราก็ต้องรอมันให้เล่นมันจะให้ผมเล่นนะครับ
เจ้าของกระบาดไปทั้งนั้น
แล้วเราก็จะ เล่น น้ำพึ่งครับ
ถ้าใครถ้าใครโหลดเกมนี้ก็โหลดมาเลยนะครับแค่สมัครเกมสี่คนไฟธาตุนะครับ
เกมสี่คนต่อสู้กัน
แต่แรกกูจำชื่อไม่ได้ไอ้ เนี่ย เดี๋ยวนะฉันเอาตัว
ผมจะพาเล่นตัวผมถนัดนะครับ
เดี๋ยวผมให้เราเอาตัวปืน
อย่าพึ่งนะครับ
มันบอกว่าสวงห้ามเกินสีนะครับ
ตัวผม
ผมจะพาเล่นตัวที่โกงที่สุด
มันไม่ได้เงินหรอกครับ
ไม่ใช่ครับ ผมจะพา ตัวที่ เล่น
ก็เริ่มแล้วนะครับ
ครับปืน
ตาย ยิงยิงยิงไม่พอนัดมันจะตายได้เร็ว
นี่ครับผมแซดบิ๊กแซดทีมแดงนะ
ดูนะครับ นี่ถ้าผมเดินหน้าอย่างนี้ มันจะเพิ่มเลือดให้ด้วยดูนะครับผมจะเกี่ยวตัวนี้
ผมก็ตัวของผมครับ
มา
อาจจะผมไม่ได้ให้แรงนะ
นี่นะครับผม
ไม่แรงด้วย
ผมเดินหน้าอย่างนี้นะครับเชื่อผม นี่มาแล้วนะครับผมผมก็จะ ผมก็จะเกี่ยวมันมานะฮะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้จะตายแล้วนะครับ
ผมไม่ตายง่ายหรอก ผมคือบอสเนมนะครับ
นะครับ
ผมเลย จากคุณก็พิมพ์ว่า M N A T V นะครับ
จะใช้ไอดีตายแล้วนะครับ
ต่อไปเราจะไปเล่นด่านที่
ตาย
นั่ง
เราก็จะมาเล่นสองคนให้ดูนะครับ บอสเนมปะทะบิ๊กแซนขี้กากนะครับ
โอ้บิ๊กอยู่ทีมแดงบอสอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับ
ก็เลือกเลยครับ
ว่าใครโหดกว่ากัน
นี่ครับผมภาพก่อน F ไน Face D ไนเออไม่มีเลย
ใครชนะจะมาปะทะกับผม
ไอ้ดูก่อนสูงนะ
ใครแพ้ ให้มัน ใครแพ้ก็รอแข่งกับคนแพ้นะ
เพิ่งเอ้ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มใครตั้งใจเริ่มเลย ผีเสื้อน้อยนะคะ รับคือนินจาจอมคาถานะคะ
มันจะจอมคาถาหางแมว
เหมือนกับก็นะครับเพราะว่าแบตเหลือแบตเหลือน้อยมากเลยครับเดี๋ยวผมจะเดือดไป เอา ไปตาย ทีมแดงมันผู้ชนะทีมแดงมันผู้ชนะเอาไม่ใช่ ทีมฟ้าเป็นผู้ชนะ
ทีม ทีมบิ๊กแซนมันจะโกงนิดเดียวนะครับเพราะ เพราะมันเตะระเบิดใหญ่นะครับ
โกจริงๆ
แถมแถมมันตัวสีเขียวมันจะ
ปล่อยผีเสื้อ
กดหนี้ กดกดพูดระเบิดนะฮะ ทำให้หนีได้เร็ว
มีธาตุไฟผีเสื้อ ไม่ผมจะต่อต่อผมจะปะทะกับไอ้เสีย
ถ้าไม่
ก็มาแล้วครับผมก็จะปะทะกับคุณเสียใครแพ้ไปปะทะกับมาร์เกอร์นะครับ
ครับใครแพ้ไม่ใช่ใครชนะปะทะกับมาร์เกอร์
เอ้ยวะ
เอา
เอาใช่แล้วใช่แล้ว
เออประมาณใครชนะได้ปะทะกับมาร์เกอร์อ๋อถึงแล้ว
B B หนึ่งเก้า X เก้า B O B เก้า and เก้า แดง B O B นะครับอ่ะคุณยังเริ่มอีกจะอ่านไม่เสร็จเลย
เริ่มก่อนเลยนะคะหมู มันอ่านไม่ออกแล้วฮะมันแค่สะกดออกนะฮะมาแล้วนะฮะ ผมจะใช้
ผมจะใช้ระเบิดลงไปเลยนะครับ ผมเป็นพระเจ้าแห่งนินนะครับ
ผมก็คือ ตัวที่
คือพระเจ้าแห่งนินนะครับ
อันนินจานะฮะ มันยิงไม่โดนเลยสักนัดเดียว
พระเจ้าแห่งนินนะครับ ก็โกงเป็นนิสัยของคน
ผมไม่ได้โกงนะฮะ แต่ตัวไอ้บอสโกงมากเลยครับ
เป็นโกง อันนี้
อันเนี้ย
ก็จะตายครับยิงผมไม่ตาย
อันตีโกงนี่ นี่เนี่ยผมตีกลับได้นะฮะ ผมจะโกงไปนิดนึง
อันนะครับผมว่าโกงโกงโกง แถมผมต่อยโกงมาก
ดาวกระจาย ถ้ามันยิงมานัดนี้ผมก็จะฟันกลับ
ผมยิงไม่ตายเพราะว่าผมบอสแสนเราผม
ผมนัดเดียวมันก็ตายแล้ว
ต่อไปจะบังคับ น้ำเมียว
ผมได้สู้กับมาร์เกอร์มาร์เกอร์อยู่ทีมน้ำเงินผมอยู่ทีมแดง เลือกตัวกันเลย เอาตัวไหน ตัวที่ผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่ใช่ ต่อไป
ถ้ามาเกิดถ้ามาเกิดแพ้ผมก็จะได้สู้กับบิ๊กก่อน
ด็อกเตอร์สู้กับบิ๊กแล้วถ้าบิ๊กชนะ ก็ปะทะกับบอสนะฮะ อันนี้
ครับขอไปนะครับนะครับโอเคนะครับ
โอเคนะครับ มันยิงใส่ผมรัวๆเลยนะครับ ผมก็จะปล่อยธาตุเหม็นใส่มันนะฮะ มันโกงผมนะครับ ไม่เป็นไรมันเป็นน้องผม มันไม่กล้ามาหรอ ไม่กล้ามา ผมก็มี ธาตุที่หลบได้นะฮะ น้องผมมันฉลาดเกินไปนะฮะ หรือว่า มันกระจอกเกินไป เพราะขนาดมันเล่นก่อนผมผมจะชนะมันเหรอ เลือดผมเหลือแปดเอง โอ้ my god โอ้ my god เหลือสี่แล้วตอนนี้ โอ้ my god โอ้ my god ตายน้องนะ
ก็จบในคลิปนี้บาย
มาไม่ถึงคน
บายนะครับบาย